สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้วันนี้ฤกษ์งามยามดีมาที่ อยุธยาครับวังน้อย ไชน่าแมชชีนน้องยักษ์ใหญ่จริงๆ เครื่องจักรจากแดนแผ่นดินใหญ่ XCMG มีให้เลือกเยอะ โอ้เดี๋ยวให้ ผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องจักร XCMG สองคนนะ เป็น ตำแหน่งน่าจะเซลล์เนาะ
เป็นเซลล์ครับ
เป็นเซลล์นะ เซลล์อะไร เซลล์ซิ่งไหมเซลล์ซิ่งนี่ เดี๋ยวเชิญพี่เบียร์กับ น้องน้ำหวานครับ มาบอก รายละเอียดอ่ะ
สวัสดีครับ เบียร์คนเดิมครับที่เพิ่มเติมคือความห่วงใย
เราเคยเจอกันไหมนี่
บ่อยครับ
บ่อยนี่
บ่อย
ครับผม
อ๋อเป็นคนที่ไหน
แอบไปทำอะไรไม่ดีกันแน่
ก็ผมก็เป็นเซลล์ประจำอยู่ภาคตะวันออกนะครับแล้วว่าก็ขายทุกที่นะครับ
อ๋อ
ถ้าลูกค้าสนใจก็
อันนี้น้องน้ำหวานครับนี่
ๆค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำหวานนะคะ คนเดิมเหมือนกันนะคะเราน่าจะเจอกันหลายคลิปแล้ว
คนเดิม อ่ะ
วันนี้ที่เราอยู่นะคะ ก็คือสาขาวังน้อย วันนี้เราจัดงานนะคะเป็น Season Change We Change นะคะ ซึ่งในงานเรามีโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะสำหรับตัวรถแมคโครนะคะ ไซส์กลาง ก็จะมี 13 ตัน แล้วก็ 20 ตันนะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่ลูกค้าส่วนมากรู้จักดีเลย ก็จะเป็น XE 135B XE 205D แล้วก็ XE 215C เรา
บีบอย
ทำโปร
บีบอยกับดีเนาะ
ถ้า 135 นี่ตัวดี 135D ด้วย
ดี
135เนี่ยมี 2 รุ่น ตัว B-Boy ก็คือใช้เครื่อง Isuzu 4BG ส่วนตัว
อีซูซุ
D Dog เนี่ยใช้เครื่อง
CBG
Cummins 4 สูบเป็น Common Rail
อ๋อ
มีตัวเลือก
ค่าตัวพอๆกัน
นี่ค่าตัวเท่ากันครับ
ใช่
อ๋อ
ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบ Common Rail หรือว่า Isuzu
ค่าตัวเท่าไหร่
ค่าตัวเท่ากันครับ จาก 285
อ๋อ
ลดไปเยอะเลย
แล้วสำหรับงานนี้
ครับ
จนเนี่ยในร้านนี้ที่มีอยู่เนี่ยก็เหลือที่259
ครับ อ๋อ
ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะแล้วก็
ครับ
ดาวแพงไหม
เราดาวแค่ 5%
5%
เฮ้ย
ครับ
ดาว5 บาทได้ไหม
ก็ที่เหลือก็ฟักมาหน่อย
ให้เรานิดนึง
<laughs> อ่ะ
ดาว 5% ดอกเบี้ยนะคะ
ครับ
2.99 แล้วก็ผ่อนได้ทั้งหมด 48 งวดด้วยกันค่ะ
อ๋อ
ก็สนใจก็สอบ
และไอ้ดอกเบี้ย 3.5 มีนี่
อ้าว วันนี้เราให้พิเศษไง
อ๋อพิเศษถึงวันไหนอะถึงวันไหน
ครับผม ก็เนี่ยถึงจนหมดสต็อกที่ในนี้แหละครับ
อ๋อเราไม่ได้ให้เดือนมิถุนาอย่างเดียวนะ
จนหมดนี่แหละครับจนหมดล็อตนี้
อ๋อจนหมดนะ
ใช่แต่ก็เหลือ
ใช่ก็
อ๋อ
อีกไม่เยอะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็เบอร์ call center ก็ได้ครับ 0949833399
อีกที
เอา
0949833399
อย่าเพิ่งจบสิ
อ๋อ
เรายังมีอีก2 รุ่นนะพี่
ยังไม่จบยังไม่จบอ่ะต่ออ่ะตัวนี้ได้ข่าวว่านี่ลดเหมือนกันนะ
นี่คือ 215C ตัวนี้ลด 20 ตันนะคะ จากราคาเดิม
368
368 ตอนนี้เราเหลือ
368เหลือ
3,990,000
โอ้
3,900,000 เท่านั้น
ลด
ดาวขั้นต่ำสุดที่
แล้วก็ 5% เหมือนกันค่ะ
5% ก็คือ
48 งวด
แสนกว่าบาทนะ
ใช่
ดาวแสนกว่าบาท
ประมาณ 150,000
แต่นิดๆ
อ๋อครับ
ครับผม
โอเค
ตัวนี้พิเศษจริงๆเลยนะครับ
อ๋อส่งแพงไหม
ก็อยู่ก็48 งวดอยู่ประมาณ 60,000 กว่าๆ
ครับครับ
ครับผม
คันขาวล่ะขาวขาวนั่นน่ะขาวขาวอ่ะ
คันขาวก็จัดโปรพิเศษเหมือนกันค่ะ
แล้วคันขาวขาวเท่าไหร่
จากราคา349
ใส่
เหลือ
8
289
ตัว
ตัวสีขาว XP 205D
205D เนาะ
ใช่
205D
ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวที่เป็น
โอ้นี่
เครื่องยนต์เซี่ยงไฮ้ดีเซลแต่ถ้าเกิดตัวในรูปนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ อีซูซุ
อีสุ
ใช่ก็คือจัดโปรเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
หลักๆนะคะที่อยากจะบอกก็คือตอนเนี้ยเราให้ดาวค่อนข้างต่ำส่วนมากลูกค้าตอนเนี้ยก็คือ เศรษฐกิจมันไม่ดีเราก็อยากจะช่วยกันผลักดันเนาะก็ดาวแค่
ครับ
5% เท่านั้นแล้วก็ดอกเบี้ย
อ๋อ ครับ
2.99 นะคะ
เรายังมี รถอะไรบ้าง อย่างอื่น
ของ XCMG เนี่ยนะคะนอกจากรถแมคโครเนาะเครื่องจักรทำถนนอื่นๆเนี่ยเรามีแทบจะครบหมดเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นรถบดอยู่ข้างหน้าเลยให้ดูก่อนเลยเป็นตัว XS 123 PD จริงๆตรงนี้เห็นเป็นล้อเรียบนะคะเราก็สามารถใส่หนามเปลือกหนามเข้าไปได้ด้วยนะคะ
อ๋อเราก็มีขายกันเนาะ
ใช่มี10 ตัน20 ตันอะไรพวกนี้มีหมดเลย
อ๋อ เครน
เครนก็มีค่ะเริ่มตั้งแต่ 12 ตันขึ้นไปจนกระทั่งข้างในนี่300
อ๋อก็มี อ๋อ
ตันวันนี้มีจอดโชว์ด้วย
มีรถ ถนนกัดถนนนะ
ในรถที่ทำถนนนอกจากรถบดนะคะรถเกรดค่ะ ตัว เดี๋ยวเราพาไปดูตัวจริงกันเลยดีกว่า
ไป
นี่วันนี้
เดี๋ยวเราคุยไปด้วย
เราถ่ายกันอยู่ในงานนี้ลูกค้ากำลังทยอยเข้ามากันเลยนะคะ
โอเค อันนี้ถึงร้อยคันไหมทั้งหมด
คร่าวๆถ้ารวมกันทั้ง3รุ่นถึงอยู่นะคะ
อ๋อ เอาบอกสถานที่เขาหน่อยคุยไปด้วย
สถานที่นะคะวันนี้เราอยู่กันที่วังน้อยจังหวัดอยุธยาค่ะก็จะเป็นศูนย์ใหญ่ของXCMG เราเลยค่ะ
ครับถนนอะไรตรงนี้
ถนน
เลขที่อะไรเลขที่
เลขที่อะไรอ่ะ
ที่อยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ จำไม่ได้อ่ะดิ
ที่อยู่ แกจำอะไรได้บ้าง
จริงๆตรงเนี้ยเราสามารถ search ใน Google Map เนาะมันจะมีพิกัดอยู่แล้วก็ค้นหาคำว่า
อ๋อ
China Machine นะคะก็ดูอันที่เป็นสาขาวังน้อยนี่พิกัดตรงเป๊ะ
www www
ไว้เว็บ China Machine
ไหน call center อะ
Call Center 0949833399 ค่ะ
โอเคอ่ะแล้วเราเบอร์
สำหรับหนูนะคะก็ น้ำหวาน 0921464956 ค่ะ
หวานสมชื่อไหม
แล้วแต่จะคิด
<laughs> เอาเดินตามนะไม่ต้องตาม อ๋อ
ใช่
โอเค <laughs>
อ่ะทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าเรามีเครื่องจักรทำถนนหลายอย่างอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดู ของใหญ่นี่ ไปดูของใหญ่นี่
นี่อยู่ด้านหน้าเลยของตัวนี้
เฮ้ยเดี๋ยวดูไอ้บูมยาวดิอธิบายหน่อยดิ
อ้าว เอาแมคโครก่อนเหรอ
ในบูมยาวเนี่ยนะสุกนั่น
บูมยาว บูมยาวตัวนี้มันจะเป็นสเปคพิเศษเนาะลูกค้าจะไม่ค่อยเห็น
กับ blower ดินี่ อ่ะ แล้ว ตัวนี้อ่ะ
บูมยาวหมายถึงตัวนี้ใช่ไหม่
นี
กด shift pile
นู่น อันนี้นี่อะไรเขาเรียกอะไร อันนี้ shift pile เนาะ
ใช่สำหรับกด shift pile โดยเฉพาะตัวนี้เป็นรุ่น XE 300 DP
อันนี้ก
นะคะคือเราผลิตมาจากโรงงานพร้อมหัวแบบนี้สำเร็จรูปมาเลยนะคะไม่ได้มาดัดแปลงที่ประเทศไทย
ด
ขึ้นเรือมาอย่างนี้เลยนะ
ครับ
แล้วก็ตัวถัด
เจาะเสาเข็มบ่
เจาะพวก shift pile
เอา shift pile
ไว้แบบพวกกันเขื่อนกัน
ทำ เนี่ย
ใช่แล้วถัดไปคันข้างๆกันอันนั้นจะเห็นบุ้งกี่ใหญ่
ทำไม
คือตัวบูมเขาจะยาวแต่บุ้งกี่ใหญ่ซึ่งจริงๆปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นรถบูมยาวเราจะไม่ใช้บุ้งกี่ใหญ่เพราะว่ามันจะรับน้ำหนักได้ไม่มาก
ครับ ครับ ครับ
แต่ตัวนี้มันเป็นสเปคพิเศษที่เรา
อ๋อ
ทำขึ้นมาสำหรับงานที่เขาเรียกว่าตักท่าเรือ
อ๋อ
มันจะมีตักประเภทพวกแกลบปุ๋ยหรืออะไรพวกเนี้ย
อ๋อตักเบาตักเบา
ตักเบามันจะ
ตักหินไม่ได้เนี่ย
เอ้ยตักหินได้แล้วตักพังเลย <laughs> ใช่ค่ะตัวนี้คือ
ตักน้ำตาลได้ ตักทรายได้ไหม
ใช่
เฮ้ย
ทราย
ทรายกองไว้ได้เนาะ
ก็พอได้นะพี่แต่ว่าหลักๆเนี่ยคือทรายมันไม่จำเป็นต้องใช้
ได้นะ ตักแกบเหรอ
ใช่ตักแกบตักขี้เลื่อย
ตักขี้เลื่อยเนาะอย่างงี้ ตักขี้ยางอะไรเงี้ย
ที่เขาเอามาจากทางเรือใช่ไหมแล้วเราต้องล้วงลงไปแล้วเอาขึ้นมาเราเลยต้องใช้บูมยาวขนาดนี้
ครับครับ อ๋อโอเค จากโป๊ะจะได้โอ้นี่ครับ super long front แล้วก็มีตัวเล็กโอ้มีมอเตอร์เกรดเอามาดูยักษ์ใหญ่อ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะ
อยากดูอะไรต่อ
อันนี้นี่ อธิบายได้ไหม
ฝั่งนี้ตัวนี้ตัวใหญ่เป็นเสือหมอบ
เสือหมอบ เอาอันนี้เสืออะไรข้างหลัง
ตุ๊กตุ๊กมาค่ะ เนี่ยมันจะมีตัวนี้เป็นเสือหมอบแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นรถกัดมาคู่กันเลย
เนี่ยรถกัดเนาะ
เพราะฉะนั้น
อันนี้กัดอย่างเดียว
ไว้ใจ XCMG ได้เลยว่า
อันนี้กัดอย่างเดียวป่ะ
ถ้าจะทำงานถนนนี่คือมีทั้งสองตัวเลย
อ๋อตัวนี้ค่าตัวไม่แรงด้วย
ใช่ ไหน
กัดได้กัดแล้วก็ผสมอยู่เนาะตัวนี้ 10กว่าล้านตัวนี้อ่ะ
ใช่ค่ะมันก็จะหมุน เป็น
ประมาณนี้
ประมาณสัก 18 นิดๆได้นะคะ
นะครับ โอ้โห 17-18 ล้านพี่น้องตัวเสือหมอบครับ
แต่ว่าเขาก็ทำงานได้สมกับความสามารถเขาอยู่ค่ะ
700พลังม้าครับเนี่ย700พลังม้า กัด
มาดูตัวจริงได้เลยนะคะเพราะว่าเราสต็อกไว้ให้เลยสำหรับผู้ประกอบการที่แบบว่าเอ้ยอยากดูแล้วรีบตัดสินใจยกไปได้เลย
มอเตอร์ grader พาไปดูหน่อย
มอเตอร์ grader ค่ะตัวนี้จะเป็น GR 2205ใบมีดจะอยู่ที่14ฟุต
14 ฟุตมี ripper ด้วยป่ะ
ใช่เรามี 13กับ14ฟุต
มี ripper ด้วยป่ะ
มีให้ค่ะ
ค่าตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้เหรอ
หลองอันนี้เครื่องขมิ้นป่ะ
4 ล้านกว่าเครื่องของเราตัวนี้น่าจะเป็นคัมมินนะคะเพราะส่วนมากเครื่องจักรที่เป็นไซส์ใหญ่เนี่ย
นี่ครับโชว์ใบมีด
ก็คือตอนแรกเราจะเป็นอีซูซุแล้วก็ขยับมาเป็นพวกคัมมิน
ครับ
แล้วก็จะมีบางตัวที่เราใช้เครื่องยนต์ของเซี่ยงไฮ้ดีเซล
แล้วตัวนั้นน่ะตัว
เครนเหรอ
เครนป่ะ
เครนตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มากเลย ไปดูหน่อยอ่ะพาไปดู
ได้ถึง 300ตัน
โอ้เอาเหยียบได้ไหมนี่
เย็บได้ค่ะ
เดี๋ยวมาดูโอ้300 ตันพี่น้อง
ใช่ อันนี้ใหญ่มากนะคะสำหรับยกพวกงานแบบเขาเรียกอะไรนะทำทางด่วนอะยกสะพานหรืออะไรพวกนี้นี่ก็สบายๆใช่
อืม เนี่ย โอ้นี่ครับ นี่ใหญ่สุด นี่300 ตันนี่
ค่ะ
โอ้โห นี่พี่น้องนะครับ ก็มี
ไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆเนาะไซส์นี้
ครับนี่จะมีลูกค้ามา พบปะสังสรรค์เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราหันกลับคืน เดี๋ยวให้เซลล์น้ำหวานปิด ตรงนี้เลยอ่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เหมือนเป็นการขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ มีการจัดเลี้ยงอยู่ที่สาขาวังน้อยก็ถ้าหากท่านใดนะคะ
ครับ
ยังมีเวลารีบมา <laughs> แล้วก็เครื่องจักรที่สาขานะคะ
อ่า แล้ว
อยากมาดูตัวจริงสามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะทั้ง call center แล้วก็ทั้งเซลล์ผู้ขายทุกๆท่านเลยค่ะ
ครับ ครับ โอเค ขอบคุณน้องน้ำหวานนะครับ เซลล์คนสวยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ